มีใครเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมครับว่าไม่ว่าจะพูดอะไรไปเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานก็ไม่มีใครเข้าใจไม่ว่าจะอธิบายแบบไหนละเอียดแค่ไหนเขาก็ยังมีปัญหาในการสื่อสารกับเราอยู่ดีคลิปนี้มีคำตอบนั่นเองครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมครูอัดและนี่คือรายการ Mirror Code Psychology รายการที่จะใช้จิตวิทยาเชิงลึกพาเพื่อนๆไปสะท้อนตัวตนให้ลึกขึ้นอีก2เท่าเพื่อเข้าใจตัวเองและพัฒนาคุณภาพในการใช้ชีวิตได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวครูอัดขออนุญาต share screen ก่อนเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ว่าในเรื่องของการสื่อสารนะครับจิตวิทยาของการสื่อสารอะไรคืออุปสรรคที่สำคัญและใหญ่ที่สุดที่ทำให้การสื่อสารเนี่ยมันล้มเหลวมันแย่ในการดำรงชีวิตประจำวันนะครับก็ต้องว่ากันแบบนี้ว่าในจิตวิทยามีสิ่งที่เรียกว่า false consensus effect หรือปรากฏการณ์ที่มนุษย์เราเนี่ยและเป็นทุกคนนะครับนี้ต้องว่ากันตามตรงเลยมนุษย์เราเป็นทุกคนเรามักจะชอบคิดว่าคนอื่นคิดเหมือนกับเราคนอื่นเหมือนกับเราแต่เราก็รู้ดีนะครับว่าในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีมนุษย์คนไหนที่เหมือนกันเลยแม้แต่2คนนะครับไม่ว่าจะเป็นแฝดแท้ที่แชร์ยีนเหมือนกัน 100% เกิดมาหน้าตาเหมือนกันก็จริงแต่ว่าความชอบความคิดความอ่านการมองโลกต่างกันเอ๊ะทำไมล่ะก็มนุษย์เรามันไม่มีใครเหมือนกันยังไงล่ะครับทั้งร่างกายทั้งจิตใจงั้นการที่เราคิดว่าคนอื่นคิดเหมือนเราอ่ะมันเป็นการโมโนมโน <laughs> คิดไปเองนะครับอันนี้คือ false consensus effect ที่ทำให้การสื่อสารพังล้มเหลวนะครับ2 selective perception สมองของคนเรามักจะคัดกรองข้อมูลจากอคติจาก bias ต่างๆอาจจะเราอคติกับอะไรเราเลือกที่จะคิดแบบไหนนะครับมันเกิดจากอคตินั้นๆแปลว่าอะไรบางคนงงนะครับถ้าเกิดเราไม่ชอบ ไอติมรสชาติหนึ่งละกันสมมุติบอกว่าไม่ชอบไอติมรสกะทินะครับเรามีคนมาขายไอติมรสกะทิแล้วแบบเจ้านี้อร่อยมากมันไม่เหมือนเจ้าอื่นๆก่อนหน้านี้ที่แกเคยกินเธอเคยกินเอ้ยลองดูสิสมองเราคือรับรู้มาแล้ว ว่าแบบมันไม่ชอบอ่ะก็ในเมื่อมันไม่ชอบต่อให้จะเอาอีก100เจ้ามาเสนอขายก็ไม่มีทางซื้อไอติมรสกะทิแน่ๆอันนี้คือ selective perception นะครับสำหรับการทำงานการดำรงชีวิตก็คิดดีๆว่าเราจะสื่อสารแบบไหนออกไปถ้าเราสื่อสารในสิ่งที่เรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่าคนคนนั้นยังไงเขาก็ปิดกั้นยังไงเขาก็ selective ตัดสิ่งนั้นออกไปคัดกรองข้อมูลแค่บางอย่างเท่านั้นที่ผ่านฟิลเตอร์มาได้เนี่ย เราก็ต้องเลือกพูดถึงสิ่งที่จับใจเขาให้ได้ก่อน ถ้าเราเอาข้อมูล แรกๆเนี่ยไปเสนอเซลูกค้าหรือเสนอพูดกับแฟนในความสัมพันธ์หนึ่งนะครับเรารู้ว่าเขาไม่ชอบมันก็เป็นการทำให้การสื่อสารทั้งการสื่อสารนั้นน่ะเราอาจจะมีอย่างที่2อย่างที่3ที่อยากจะพูดหลังจากนั้นเขาอาจจะเลือกไม่ฟังเราเลยทั้งหมดก็ได้นะครับงั้นข้อมูลแรกๆที่คุยกับคนควรที่จะไม่ได้เป็นข้อมูลที่คนคนนั้นมีอคติอย่าเพิ่งรีบพูดสิ่งที่คนคนนั้นเขารับไม่ได้ฟังไม่ได้เราจะต้องมีตรรกะมีหลักการนิดหนึ่งนะครับและอารมณ์ emotion อารมณ์ความรู้สึกเป็นสิ่งที่เปลี่ยนวิธีการ interpret คำพูดของคนงั้นถ้าเกิดคนอารมณ์เสียอยู่ก็เป็นอีกหนึ่งทริคว่าอย่าเพิ่งคุยอย่าเพิ่งสื่อสารอย่าเพิ่งสนทนาเพราะยังไงเขาก็ปิดกั้นสมองของเขาไม่รับนะครับโอเคและอย่างที่4 brain deficits in learning สำหรับบางคนเท่านั้นนะครับคือมีโรคประจำตัวมีปัญหาทางด้านประสาทหรือสมองของเรานะครับบางคนต้องกินยาบางคนไปผ่าตัดมาอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้การสื่อสารล้มเหลวแต่ครูอาจจะพูดแบบนี้นะครับว่าไม่ได้เป็นในทุกคน แล้วก็ไม่ได้เป็นในคนส่วนมากด้วยเพราะฉะนั้นคนส่วนมากที่สื่อสารไม่รู้เรื่องสื่อสารไม่ชัดเจนผิดผิดถูกถูกเกิดมาจากหลักๆปรากฏการณ์3ตัวแรกนะครับมาดูกันถึงปัญหาดีกว่า barriers อะไรบ้างมีอยู่5อุปสรรคที่ทำให้การสื่อสารพังแล้วมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับคือการมีความรู้มากเกินไปใช่ครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดครับความรู้มากเกินไปเนี่ยแหละครับเป็นอุปสรรคที่ทำให้เราปิดกั้นไม่รับฟังไม่สื่อสารชัดเจนกับคนอื่นเพราะคนที่มีความรู้เยอะนะครับก็จะคิดว่าเฮ้ยฉันเก่งแล้วฉันดีแล้ว ทำไมจะต้องรับฟังทำไมจะต้องสื่อสารให้รู้เรื่องด้วยคนที่ฉลาดแล้วก็จะมี expectation คิดว่าคนอื่นก็ต้องรู้เหมือนที่เราคิดสิเหมือนที่เรารู้สิย้อนกลับไปปรากฏการณ์แรกเมื่อกี้นี้เลยนะครับตรงนี้ experts struggle to explain to beginner เพื่อนๆลองนึกถึงการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยซึ่งครูอาจเชื่อว่าคนที่เข้ามาฟังเป็นผู้ใหญ่ซะส่วนมากเนาะหรือน้องๆที่อยู่ในวัยเรียนก็ลองรอดูแล้วกันว่าตอนเข้ามหาวิทยาลัยเข้าเรียนป.โทป.เอกอะไรเงี้ยพวกอาจารย์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เวลาเขาสอน เหมือนกันกับติวเตอร์ที่เรียนอย่างเช่นกับครูอัดหรือเปล่า <laughs> นะครับเพราะว่าเขาถือว่าเป็น expert ระดับแบบที่มีความรู้เยอะมากๆในด้านนั้นเลยนะครับบางทีอาจจะทำให้เขาสื่อสารอะไรออกมาในระดับที่เราแบบเฮ้ยมัน advance เกินจังเกินไปเราเข้าไม่ถึงเราไม่เข้าใจในสิ่งนี้เพราะเราเป็นแค่ beginner เราเพิ่งเริ่มต้นเข้าเรียนป.ตรีเอ้ยอาจารย์เอาภาษาของการสอนเด็กป.เอกมาใช้กับเราเอ้ยเราไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรกันแน่คำศัพท์คำนี้มันใหม่เรายังไม่คุ้นเคยคุ้นชินกับมันนะครับนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งและ ยิ่งคนคนหนึ่งยิ่งคุ้นเคยกับหัวข้ออะไรบางอย่าง มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่ามันยากที่จะอธิบายออกมาให้เข้าใจได้ง่ายๆ เพราะเขาคุ้นเคยกับแบบที่มันยากๆแบบนั้นไปแล้วนั่นเองนะครับ เช่นอาจจะเป็นศาสตราจารย์อธิบายอะไรให้นักศึกษาฟัง หรือหมออธิบายอะไรบางอย่างให้กับคนไข้ฟังก็ได้ ซึ่งเป็นคนไข้ที่ไม่มีความรู้อะไรมาก่อน เกี่ยวกับโรคโรคนั้น อาการอาการนั้นก็เป็นได้นะครับ เช่นครูอัฐยกตัวอย่างขออนุญาตเอาตัวเองเป็น case study ละกันนะครับครูอัฐมีอาการปวดหลังนะครับปวดกล้ามเนื้อ ซึ่งหมอบางท่านที่ไปหาเนี่ยก็พูดว่า คือเขาไม่ได้พูดหรอกเขาเขียนลงบนกระดาษ อันนี้นะนี่คือชื่อโรค หนูน้องไป search Google ไป search ChatGPT ถาม ChatGPT ว่ามันคืออะไร คือหมอจะไม่อธิบายให้เราฟัง อันนี้คือสิ่งที่ครูอัฐเจอนะครับ ก็มายกตัวอย่างให้ฟัง เพราะอะไรครูอัฐก็เข้าใจนะว่าหมอเขาอาจจะคิดว่าเราไม่รู้แล้วถ้าเกิดมานั่งอธิบายอาจจะเสียเวลาเขาอาจจะเหมือนเขาอยากให้เราแบบไปหาข้อมูลเองมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นอุปสรรคที่ 1 อุปสรรคที่2นะครับคืออะไร confirmation bias ครับหลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับคำคำนี้อยู่แล้ว confirmation bias มนุษย์เราชอบที่จะฟัง สิ่งที่เราอยากฟังเท่านั้นด้วย เน้นคำว่า only นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะสิ่งที่เราอยากฟังเราก็จะเชื่อไงว่ามันจริงเราก็จะยอมรับมันได้มากขึ้น เทียบกับสิ่งที่เรามีอคติอ่ะเราไม่อยากฟังเราไม่อยากรับรู้เราไม่ยอมรับเราไม่เห็นด้วยกับสิ่งสิ่งนั้นใช่ไหมครับ อย่างที่สองเลยถ้าเกิดคน ไม่ชอบไอเดียอะไร เขาก็จะพยายามเปลี่ยนความคิดนั้น ให้มันตรงกับสิ่งที่เขาเชื่อ อันนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่งของการเกิด confirmation bias นะครับ ซึ่งทำให้คนเราสื่อสารไม่รู้เรื่อง สื่อสารผิด สื่อสารไม่ชัดเจน เพราะเรามักจะมีการโมโนมโนคิดไปเองนั่นเองนะครับ นี่ก็ confirmation bias เช่น การที่มีเจ้านายหรือผู้บริหารนะครับ เจ้านายของเราเนี่ยแหละอาจจะเป็น manager ที่อาจจะไม่ค่อยยืดหยุ่นสักเท่าไหร่ มาฟังไอเดียการนำเสนอโปรเจกต์ของเราแล้วเขาก็คิดไปเองว่าอ๋อมันควรจะเป็นในแบบที่เขาต้องการ และอันนี้ก็คือ confirmation bias ของ manager คนนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ได้คิดเห็นในสิ่งที่เขาคิด แต่ว่าเขาคิดไปเองในแบบที่เขาต้องการนะครับ อุปสรรคที่ 3 คืออะไร คือ mood congruent interpretation ครูอาจได้พูดถึงเรื่องของ emotions เรื่องของอารมณ์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเรารู้ได้ว่าอารมณ์ของคนน่ะทำให้การสื่อสารไม่ชัดเจน โดยเฉพาะคนที่อารมณ์เสีย โกรธ หงุดหงิด jealous อิจฉาก็ได้ เครียดก็เป็นอารมณ์ได้นะครับ ซึ่งทำให้คนเราแบบสื่อสารไม่เคลียร์ไม่ชัดเจน แต่อารมณ์ของคนเราก็เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนไปกับสถานการณ์ เปลี่ยนไปกับสิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวัน และอันนี้แหละคือสิ่งที่ส่งผลต่อวิธีการตีความของข้อมูลที่เราได้รับ อย่างเช่น คนคนหนึ่งบอกว่าวันนี้งานยากจัง อาจจะด้วยน้ำเสียงธรรมดาปกติเลยนะครับถ้าเราอารมณ์ดีเราก็จะแบบมองว่ามันเป็นเรื่องเล็ก ถ้าเราอารมณ์เสียเราก็จะมองว่ามันเป็นไม่ใช่ธุระของเราเราอาจจะรำคาญทำให้เราไม่ได้เข้าใจเขาจริงๆว่างานจุดไหนมันยากนะครับอ่ะอะไรที่เป็น neutral message แบบเมื่อกี้งานมันยากจังอาจจะเป็น negative message ก็ได้แต่เอาเป็นว่า วันนี้อากาศดีนะมันก็เป็นข้อความทั่วๆไปใช่ไหมครับ สามารถถูกมองเป็นเรื่องที่ไม่ดีได้ถ้าเกิดคนคนหนึ่งเนี่ยหงุดหงิดอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคืออย่าเพิ่งรีบสนทนากับคนที่เราเห็นว่าเขาหงุดหงิดแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนคนหนึ่งหงุดหงิดคนบางคนไม่ได้แสดงอารมณ์ออกมาเราจะต้องมาสังเกตพวก facial expression body language cues พวกนี้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายครูอัดมีประชาสัมพันธ์คอร์สเรียนจิตวิทยาอีกทีหนึ่ง นะครับแต่สำหรับตอนนี้ เรารู้ว่าอารมณ์ของคน มันสอดคล้องกับการตีความข้อมูลที่เขาได้รับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เรา assume negative comments จากเจ้านายไว้ก่อนอะถ้าเกิดเรามีกลยุทธ์แบบเนี้ยว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราพูดไปแล้วมันจะเป็นยังไงเราลองถามคนได้ can we talk เราคุยกันได้ไหมมีเวลาว่างไหมไม่ใช่แบบนั้นนะแต่เราคุยกันได้ไหมหมายถึงพร้อมที่จะสนทนากันหรือเปล่าเกี่ยวกับสิ่งสำคัญอะไรบางอย่างนะครับแล้ว expect worse ไว้ก่อนก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราเหมือนมีความคิดที่ว่าถ้าสิ่งที่เขาจะตอบกลับมามันไม่โอเคเราจะไม่รู้สึกแบบ แย่เลยนะครับถ้าเรา expect ไว้ตั้งแต่แรกว่าสิ่งที่เจ้านายจะพูดไม่ได้เป็นเรื่องที่จะดีซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้สอนให้เพื่อนๆคิดลบไว้ก่อนนะครับแต่สอนให้เราป้องกันตัวเองไว้ก่อนเผื่อว่าเราเจออะไรที่ไม่คาดคิดนะครับ assume the worst case scenario ในบางสถานการณ์เท่านั้น 4 นะครับอุปสรรคที่ 4 คือ non-verbal mismatch หรือการสื่อสารที่ร่างกายกับคำพูดเนี่ยมันไม่ตรงกันอย่างเช่นคนที่ยิ้มแฮปปี้ลันลาแต่ว่าในใจเขาอาจจะไม่ได้แฮปปี้ลันลาก็ได้เขาอาจจะเพิ่งถูกบอกเลิกมาหรืออะไรบางอย่างนะครับ I'm fine how are you อาจจะเป็นคำพูดที่ออกมาแล้วแบบเหมือนแจ่มใสดูดีนะครับ แล้วเป็นยังไงบ้างฉันโอเคแล้วเธอล่ะแต่สีหน้าเขาอาจจะดูไม่ดีก็ได้ หมายถึงน้ำเสียงอะ flow ดูดีดูแฮปปี้แต่สีหน้าอาจจะแบบขมวดคิ้วอาจจะแบบดูแบบเครียดกับงานมากๆอยู่ก็ได้อันนี้คือ non-verbal mismatch ทำให้เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคนคนนั้นเขา เป็นเหมือนแบบโอเคหรือเปล่า I'm fine งานยากไหม I'm fine โอเคมากเลยแต่สีหน้าเครียดมากทำให้เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วแบบเขาติดปัญหาจุดไหนเราอาจจะพอรู้ได้แหละ non-verbal mismatch อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในทั้ง5ตัวเราอาจจะพอรู้ได้ว่า คนคนหนึ่งรู้สึกยังไงอยู่ คนคนหนึ่งเป็นยังไงอยู่ เพราะว่า body language facial expression สีหน้า แล้วก็กายภาพของคนเราไม่สามารถที่จะโกหกอารมณ์ความรู้สึกที่แท้จริงของคนคนนั้นได้นะครับ เพราะงั้นคำพูดเขาอาจจะหลอกลวงซะมากกว่า แต่นั่นแหละครับ มันก็ส่งผลต่อการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนก้ำกึ่งอยู่ดี และอุปสรรคสุดท้าย อ๋อยังไม่อุปสรรคสุดท้าย ลองจินตนาการถึงสล็อตนะครับเนี่ยตามรูปนี้เลย คือหน้านิ่ง หน้าดูง่วงนอนตลอดเวลา หน้าดูเบื่อโลกตลอดเวลาเลยนะครับ เอาจริง เราสามารถรู้ได้ไหมว่ามันเบื่อโลกจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันเหนื่อยจริงๆหรือเปล่า ง่วงนอนจริงๆหรือเปล่า แต่อย่างว่าสล็อตก็นอนวันละ 18 ชั่วโมงอะครับ <laughs> ขออนุญาตไปต่อเลยนะครับ เป็นข้อคิดให้กับเพื่อนๆว่าบางทีสีหน้าอารมณ์มันก็ไม่ได้บ่งบอกถึงความจริงอยู่เหมือนกัน แต่ในมนุษย์แล้วเนี่ยส่วนใหญ่สีหน้าอารมณ์มันจะเจรจาความรู้สึกออกมาชัดเจน นอกนั้นถ้าไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเราต้องการข้อมูลจากเขาเนี่ยสีหน้าอารมณ์อาจจะไม่ได้บ่งบอกอะไรเลยก็ได้นะครับ อุปสรรคที่ 5 information overload นะครับ ข้อมูลเยอะมากเยอะเกินไป interpret ไม่ไหว ตีความไม่ถูกนะครับ สมองของคนเราเนี่ยสามารถคัดกรองข้อมูลได้ทีละอย่างเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาข้อมูลเยอะเราจะรู้สึก overwhelm เหมือน multitask แล้ว burn out เหนื่อยล้าไม่อยากทำงานแล้ว ก็เลยทำให้การสื่อสารมันไม่เคลียร์เพราะสมองไม่แจ่มใสนะครับ เวลา details เยอะเกินไป เราสามารถที่จะลืมได้ด้วยนะครับ ในการจดโน้ตอะไรก็เลยสำคัญมากๆเลย เวลาเราประชุม เวลาเราคุยกับเพื่อนร่วมงานเรื่องโปรเจกต์อะไรบางอย่าง หรือว่าทำงานอะไรบางอย่างนะครับ เช่น เจ้านายให้summary ที่ไม่เคลียร์หรือขออภัยขอเอาใหม่นะครับ เจ้านายให้เหตุผลแบบไปนั่งแบบเจรจาคุยกัน 30 นาทีเฮ้ยแต่คุยไม่รู้เรื่องเลย เพราะไม่ได้มี summary ข้อมูลมันล้นมันเยอะเกินไปนะครับอาจจะในประชุมอะไรอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งแล้วเราจะพัฒนาการสื่อสารยังไงครูอัดก็มีการให้ทริคเล็กๆ น้อยๆ มาตลอดทางแล้วนะครับ แต่มาดูกันดีกว่า 1. ฝึกฝนการฟังนะครับ เพราะมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมเราชอบพูดมากกว่าฟัง แต่ก็มีนะบางคนที่ชอบฟังมากกว่าพูดครูอัดก็เป็นหนึ่งในนั้น <laughs> แต่ว่าทำคลิปก็ต้องพูดอ่ะเนาะpractice การฟังฝึกการฟังครับ เงียบก่อน ฟังก่อน เราค่อยคิด เราค่อยพูด อันเนี้ยเป็นทักษะง่ายๆ ที่เพื่อนๆทุกคนสามารถนำไปใช้ได้เลย ส่วน 2 summarize เวลาเราพูดอะไรเยอะๆ อย่าลืมที่จะสรุปด้วยนะครับ อย่างเช่นสัมภาษณ์งาน บทสรุปคือวันนี้เราต้องการที่จะให้ทำงานเสร็จภายในพรุ่งนี้อ่ะอันนี้สรุปออกมา ก็จะทำให้การสื่อสารชัดเจนมากขึ้น 3 มี mindfulness นะครับ ก็คือเรารับรู้ได้ถึงปัจจุบัน น้ำเสียง body language เป็นยังไง และ 4 เราอาจจะต้องปรับตัว ปรับตัวในที่นี้อาจจะหมายถึงคำที่เราเลือกใช้ หรือว่าสีหน้าที่เรามีนะครับ ได้หมดเลย ให้กับคนที่ฟังเรา ปรับให้เข้ากับเขา หมอปรับให้เข้ากับคนไข้ อาจารย์ปรับให้เข้ากับนักเรียน แบบนี้คือการปรับตัวนะครับ จะได้เป็นคนที่สื่อสารแล้วคนชอบคุยด้วย เป็นคนที่สื่อสารแล้วคนโอเคที่จะสื่อสารกับเราด้วย ไม่ใช่เราพูดอยู่คนเดียวนะครับ ครูอัฐมี quote เล็กๆมาฝากครับ Great communication isn't about speaking well การสื่อสารที่ดีไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มาจากการพูดแบบได้ดี แปลว่าอะไร การสื่อสารไม่ได้มาจากแค่การพูดอย่างเดียวละกันนะครับ มันเกิดจากการที่เราเข้าใจมากแค่ไหนด้วย It's about making sure you're understood เราเข้าใจเนื้อหานั้นดีจริง อันเนี้ยก็ค่อยเป็นการสื่อสารที่ดีได้ ไม่ได้เกิดจากการที่เราพูดเยอะ พูดแล้วมันไม่เคลียร์ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ใช่ไหมครับเพื่อนๆเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงกับข้อคิดต่างๆ แชร์ด้านล่างลิงก์นี้ได้เลย คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตอนนี้ใครที่สนใจอยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะเรียนรู้เรื่องของจิตวิทยาเชิงลึกมากขึ้นนะครับ รวมถึงเรื่องของการสื่อสาร ครูอาจมีคอร์ส Critical Thinking หรือฝึกคิดเชิงวิพากษ์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มองในมุมมองที่กว้างมากขึ้น หลากหลายมากขึ้น และเป็นผู้นำที่มี empathy ได้นั่นเองนะครับ รวมถึงคอร์สจิตวิทยาองค์กรนี้สามารถ search และสมัครเรียนทาง SkillLane ได้เลยนะครับ มีชื่อคอร์สว่า Organisational Management and Group Characteristics หรือว่าจิตวิทยาองค์กรจัดการชีวิตการทำงาน การงานพัฒนาทีมคุณนะครับ ก็ไป search เรียนศึกษาเรียนรู้กันได้และให้ feedback ครูอัดขออภัยเสียงให้ feedback เนาะเสียงเนินครูอัดนิดหนึ่งด้วย และมีคอร์สการเข้าใจการคิดอารมณ์และพฤติกรรม จิตวิทยาการรู้คิดเข้าใจพฤติกรรมเพื่อรู้ใจคนนะครับ ก็ search ใน SkillLane แล้วก็สมัครเรียนกับทางนั้นได้เช่นกัน ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตาม และ subscribe ให้กับคลิปครูอัดคอร์สนี้ด้วยนะครับ หมายถึงช่องนี้ด้วยนะครับ และก็ไปลงเรียนกันถ้าใครที่สนใจลงเรียนนะครับ ครูอัดก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ